ครับ สวัสดีครับน้องเหนือ ก็พี่ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะที่ สมตามความตั้งใจเนาะได้ย้ายไปการไฟฟ้าจังหวัด สมุทรสงคราม ก็ ยังหวังว่าเมื่อเราห่างไกลกันแล้วเนี่ยเหนือจะใช้ เสี้ยวเวลาของวัน บางวันเนาะคิดถึง พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวกรสของเราบ้างเนาะส่วนสำหรับเหนือกับพี่นะ อยู่ในใจพี่ตลอดกาล ครับ ก็ขอบคุณกับช่วงเวลาเกือบ 10 เดือนที่เราได้ทำงานร่วมกันเนาะ จากที่พี่ได้ มาเข้ามา ดูแลแผนกผบบ ก็ มีความสุขครับกับการทำงานร่วมกับน้องทุกคนเลยในแผนกเนาะ แล้วก็อย่างยิ่งก็เหนือก็เป็นคนที่ ลุยงานพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันกับพวกเรา ก็ขอบคุณครับ ก็ฝากบทเพลงไว้ระลึกถึงกัน ลมเหนือพัดโชย โบกโบยพัดความชุ่มเย็นเหนื่อยหน่ายยากเข็น ลมเย็นช่วยพัดชื่นใจ แต่มาบัดนี้หัวใจของพี่หวั่นไหว ด้วยว่าน้องจะจากไป ห่างไกลถึงสมุทรสงคราม พี่เอกพี่ตาลสถานหัวใจปัทวีหวั่นไหว ด้วยใจที่รักผูกพัน น้องเพ็ญนั่งซึมน้องคงคิดถึง ทุกวัน เวลาพัดพาเลยผ่าน นานวันพอได้ทำใจ เมื่อเหนือไปดีพี่ก็ดีใจ หนทางอีกยาวไกล ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง เป้าหมายในใจให้ได้ดังสม ประสงค์ต่อไปพี่คง ไม่อาจประคับประคอง น้ำใจที่ดีให้มีในใจ ถึงงานจะหนักแค่ไหน ไม่นายไม่บ่นไม่วาง อ่อนน้อมถ่อมตนสนใจเรียนรู้การงาน รออีกไม่นาน ผลงานคงได้ชื่นชม และสุดท้ายอย่างไรคงต้องจากกัน ไม่ลืมสัมพันธ์หากมีเวลากลับมาเยี่ยมเยียน เป็นกำลังใจขอน้องจงได้พากเพียร หัวใจพี่ไม่เคยเปลี่ยน เขียนเหนืออยู่ในหัวใจ หากมีเวลาขอน้องกลับมาเยี่ยมเยียน หัวใจพี่ไม่เคยเปลี่ยน เขียนเหนืออยู่ในหัวใจ ครับ โชคดีมีชัยเนอะเหนือนะ ก็คิดถึงพวกพี่ๆ บ้างนะ สวัสดีครับ